ตรงถ่ายคลิปไปนะ สัมภาษณ์ตรงนี้นะมาได้ใส่ยังไงนี่ มึงแล้วเหรอบ่เวียกมึง
แล้ว
ฮะ
แล้วล่ะ
เก็บงัวเหรอบ่
ง่วงไปเดี๋ยวเอาออก
ฝนตกวะ เรียบร้อยไหมโอเล่ ฮะเดี๋ยวเหลือเหลือหลอดกี่หลอด ฮะ อ่ะถ่ายหน่อย มาได้ใส่อีกมาได้ใส่อีก
สวัสดีครับ
เอากูถามแน่กูสัมภาษณ์มึงแน่มาได้ใส่ยังไง
แล้วครับ
มึงมาได้ใส่
มาขอนแก่นครับ
อำเภอใด
อยู่โรงพยาบาลใกล้โรงพยาบาลศรีครับ
ฮะ
โรงพยาบาลศรีครับซอยสิบเอ็ด
มาจากขอนแก่น
ครับผม
มามือตั้งแต่มือใด
ผมมามื้อนี้ครับขึ้นรถสามโมงเช้าครับ
สามโมงเช้า
ครับ
สามโมงเช้า
ครับ
มารถโดยสาร
ครับ
ใส่กระเป๋าเสื้อผ้ามึง
ผมมีครับ
มึงมาได้โตเลย
ครับ ขอบ้านท่านหันครับพ่อจมให้ครับ
เฮโตบดีก็เลยเขาเลยไล่หนี
เรียกโตดีดูครับแล้วว่า มันโควิดมันหางานยากครับพ่อ ผมบอกแบบนี้ครับ
แต่ไปที่จังไดไปที่มึง
ผมคิดผมคิดไปมาว่าไปอยู่น้ำหนาครัว
สิเลยสิมาหาหน้า
แมน
หน้าอยู่ไส
อยู่อุบลครับสวนสัตว์อุบลครับ
สวนสัตว์อุบลติดต่อหาเขาหรอบ่
ครับ ก็เป็นผอครับ
ฮะ
ยังครับผมมีโทรศัพท์ครับ
ได้ติดต่อหาเขาก่อนมาหรือยัง
บัวครับ
บ่
ผมมีโทรศัพท์
แล้วคิดว่าสิติสืบคิดว่าสิไปหาเขาพ่ออยู่บ่
พ่ออยู่ครับ
ฮะ
พ่ออยู่ครับ
แล้วไปที่สิมานี่แล้วมาเพื่อหยังมาที่นี่
เพื่อ
เอาเฮ้ยกูก็งงนะมึงเลยเดี๋ยวนี้
ครับเพื่อว่าให้ช่วยเหลือครับ
ซอยเรืออีหยัง
ส่งค่ารถครับ
ฮะ
ส่งค่ารถไปสวนสัตว์ครับ
แล้วคือว่าลงสวนสัตว์สวนสัตว์กับหม่องบอลเขาสอห่างสวนสัตว์ก็แค่สองกิโลเท่านั้น คือบ่เข้าไปสวนสัตว์เลย
ผมบ่กล้าเข้าไปครับ
อ้าวบ่กล้าเข้าไปละมาอย่างสันทีนี่ อ่า ในเมื่อบ่กล้าเข้าไปคือละมาเฮ็ดหยังอุบลน่ะ ฮะตอบสิ
มาเที่ยวครับ
ฮะ
มาเที่ยวครับ
เออมาเที่ยว
ครับผมมาเที่ยว
เออแล้วสิเมื่อนอนใส่ไปที่นี่ขึ้นนี่
นอนบัวสอครับ
ฮะ
นอนรูปบัวสอครับ
เออเหตุโตมีบัตรประชาชนมานี่
เอาพี่เบิ้งให้เราครับ
โอ้ สัตว์กับเมื่อน่ะมึงกินข้าวมาแล้วบ่นี่
ยังครับผม
ฮะ
ยังครับ
บักหมี มึงย่าไปเอาเข่ากูมาดิ เข่ากูว่างอยู่หั่นน่ะ อยู่ในครัวน่ะก็หมูทอดของกูอ่ะเอามาให้มันกินเอาน้ำมันมันขวดนึง โอ้ชีวิตกูก็เงือดมึงคือกันมาแบบบ่มีการว่างพงว่างแผนเลย มาเป็นภาระสังคมมาเป็นภาระผู้อื่นไปมาแบบนี้อย่ามา
ครับ
เข้าใจบ่มันเป็นภาระผู้อื่น
ครับผม
ยังน้อยๆกับเบิ่งที่ล่ะมาเป็นยากู ส่งค่ารถอีก นี่เขาแต่งเขาแต่งหน้าไม่กินอีกจักสิบเมื่อจังได้อีก เออจะเป็นเฮ็ดจังได เออเอาข้าวโอเล่อยู่หันวะ ซื้อจริงซื้ออย่างนี้
เก่งครับ
ฮะ
เก่งครับ
ซื้อจริง
พิทักษ์พงศ์ครับ
ฮะ
พิทักษ์พงศ์
เคยต้องประวัติมาบ่
ต้องบ่มีครับ
เคยติดคุกบ่
บ่เคยครับ
มีครอบครัวแล้วบ่
โสดอยู่ครับ
ฮะ
โสดครับผม
เคยเฮ็ดอาชีพเฮ็ดอาชีพหยัง
ก็คือเป็นรับจ้างเป็นเซอร์เบอร์ครับผม
ฮะ
รับจ้างเก็บโต๊ะครับ
เก็บหยังกันนะ
เก็บโต๊ะครับ
เก็บโต๊ะ
ครับ
เก็บโต๊ะอยู่ไส
เผาเผาผีเสร็จปุ๊บเนี่ย เก็บโต๊ะเก็บซ่อนซ่อนไว้ครับเป็นผู้ช่วยสัปเหร่อครับ
อ๋อผู้ช่วยสัปเหร่ออ๋อสัปเหร่อนี่มีผู้ซอยผมบ่
ครับผม ครับผม
อืมเขาแล้วเขามันมีรายได้แบบไหนเป็นผู้ซอยนี่
สามคืนสามคืนเขาจบงานปุ๊บนี่เขาให้ผมหาเลย
สามคืนจบงานผู้หาร้อย
ครับผม
เขาจะมีหน้าที่อยู่กับวัดแม่นบ่
อยู่วัดครับ
เออมันก็เฮ็ดงานดีได้งานดีแล้วนี่ว่างานดีเลยนี่
มันช่วงนี้มัน
บ่มีคนตายบ่
บ่มีคนตายครับ <laughs> มัน ขาดได้แต่ครับ
โอ้ผากมึงเอ้ย เออมึงอยู่วัดใด กูสิฝากผู้เจ้าอาวาสให้ มึงอยู่วัดใด
ครับ
ประจำอยู่วัดไหน
ผมอยู่วัดตาชูครับ
ฮะ
วัดตาชู
อำเภอ
ขอนแก่นครับ
อำเภอเมือง
ครับผม
ปัตตาชูอำเภอเมืองขอนแก่น
ครับ ครับ
กลับไปเฮ็ดงานคือเก่าเด้อ
ครับ
ไปอยู่วัดคือเก่า
ครับ
อย่างน้อยๆก็มีข้าวก้นบาตรกิน
ครับ
เออมาแบบนี้มันสร้างปัญหาให้ผู้อื่นเข้าใจบ่ กู ถามมึงก่อนหน้านี่ก่อนสิถ่ายคลิป
ผมว่า
เออมันสิบอกว่ามันมาสิมาหาหน้าอยู่สวนสัตว์ก็บ่ได้โทรมา
ผม
เออ
ว่าให้เรา มาหาผมอยู่บ่อสอนะครับ
เอากินข้าวก่อนนะ
ขอบคุณมากครับ
กินข้าว มีแล้วบ่ไฟ
เรียกแล้วครับ
ฮะ
เรียกแล้ว
ขามึงเป็นไงดีขึ้นแน่แล้วบ่
ดีขึ้นเนี่ยครับ
มึงคือบ่หาแนวมาพันแนวมันสิบวม
ครับเดี๋ยวผมเอาอันนั้นมาเกียนเอาครับไอ้ก็เอิ้นหยังกับพี่เรียก ผ้าอะไรนะเขาเรียก
ผ้าผ้าก๊อซ
อ๋อผ้ากอดครับ
ผ้าก๊อซมาพัน
ครับเดี๋ยวพันอีกครับ
อ่า
ดีขึ้นเนี่ยแค่เนี่ยนะ
บ่บ่หาแนวมันสิอักเสบมันถึงน้ำมึงนี่ก็ไปเหยียบแก้ว บักนี่ก็บักมีนี่ครับนี่ เลี้ยงไว้เอาบุญส่วนตัวนี่แต่มันก็นิสัยดีครับ ได้เรื่อง อ่า จะคว่ำอยู่มีก็ได้ เอ่อถือว่าสอบผ่าน ใส่ง่าย แต่ว่าขาเจ็บไปเหยียบแก้วมากับดูแล เดี๋ยวทักทายไอ้มันก่อน ไอ้เขาอุบลแม่นบ่ครับ ไอ้ครับ ไอ้เขาอุบลอยู่แม่นบ่ สันสวัสดีครับไอ้
นี่น้ำปลาป่ะพี่
เดี๋ยวสันเดี๋ยวผมสิขออนุญาตฝากหมอนี่ ไปลง
นี่น้ำปลาป่ะน้ำปลา
ครับพอดีพี่เพิ่นนะครับมาแวะมาเที่ยวนะครับเนาะอ่าก็เดี๋ยวสิฝากพี่เพิ่น ติดรถให้หมอนี่มันติดรถไปเดี๋ยวผมส่งค่ารถมันครับไอ้เอามันไปลงบขสนะพี่ครับผม ถ่ายบัตรมันไว้แล้วล่ะผมถ่ายบัตรมันไว้แล้วล่ะ ตรงมึงก็จับกล้องนี่ไงตรงมึง เออเอาฝากกินให้ไอ้เพิ่นถ่า
ครับผม
นี่ไม่ได้กินข้าวที่สองเลยบ่นี่
ครับ
โอ้เอากิน เอาน้ำปลามันยังนัว อ่า นะเก็บไปมี เดี๋ยวไอ้ถ่าเข้าหนึ่งไงเด้อมันกินข้าวกันเด้อครับที่ต้นศาสตร์มัน มันหวานสั่น เอาอย่างน้อยๆไอ้ก็ได้เลี้ยงเขาเด้อน้องเด้อ
ครับผมขอบคุณมากครับ
เออเออไอ้ได้เลี้ยงเขา
ขอบคุณมากครับ
ขันไอ้เสียวมึงอยู่น้ำมันก็บ่คือเพราะว่าช่วงนี้มันปัญหาโควิด
โควิดอยู่
อืม นะ
ครับ
ช่วงนี้ไอ้ก็แย่อยู่
ว่าผมอยาก
ฝนก็ตกบนมือบนเว้น
ผมอยากโทรหาน้าอยากให้น้าโอนมาให้พันหนึ่งส่งค่ารถ
เออ เอออ่าเดี๋ยวกูโทรให้
ครับ
เดี๋ยวกูก็สิส่งค่ารถนำ
ครับ
อ่า จักเป็นมาจังไหน กลับไปเฮ็ดงานสัปเหร่อคือเก่าเข้าใจบ่
ครับ ครับ
อืม
เดี๋ยวผมขอเบอร์โทรอ้ายนะครับ
เพื่อกระซิบ ฮะ
แค่ผมเองงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผม
อะไรกันนะ
ผมขอเบอร์โทรอ้ายนะครับ
เอาสิเดี๋ยวบอกได้บดีกูส่งไปให้มึงให้มึงเผาให้
ครับ
เนาะเผาให้ในเด้อ
ครับ ครับ
เข้าใจบ่ เผาเป็นอยู่แม่นบ่ มือเผาเป็นบ่มึงนี่
บอกครับผมเป็นผู้ช่วยเก็บตัวครับ
เย็บตัว
เก็บดอกไม้ครับ
เย็บได้ในแต่แต่ก็เห็นวิธีการอยู่แม่นบ่
ดอกไม้ ครับอีกคนหนึ่งเป็นมือเผา
มือเผา ฮัลโหล ครับเดี๋ยวโทรกลับครับติดธุระอยู่ครับ อืม ก็ที่ตวนศาสตร์ครับ คุยกับผมแล้วตั้งแต่เที่ยงผมก็ว่ามันกลับแล้ว ส่งคารถไปจนรอบนึงเลยเนี่ยนี่ผมมาตอนหกโมงแรงก็ยังยืนอยู่ก็เลยจนนี่สงสัยว่ามาเพื่อประสงค์หยัง นะก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปไว้เนี่ย หาเทือมาก่อเหตุบดีแถวอำเภอเมืองอุบล บ้านผมแถวจังหวัดอุบลบ้านผมก็สิได้เก็บไว้เป็นหลักฐานว่าบุคคลผู้นี้เออ มันอยู่นี่มันมีผมได้สอบข้อมูลสอบถามประวัติแล้วเก็บไว้ นะฮะแต่คันเขาเฮ็ดดีผมก็สิชื่นชมเขา นะครับอย่างน้อยๆผมก็ให้เขาได้กินข้าวกินน้ำเดี๋ยวพอดีมีอ้ายผู้หนึ่งเพิ่นมา เที่ยวเพิ่นผ่านมาพอดีก็เดี๋ยวนั่งรถเพิ่นไป ไปเอามึงถือจานขึ้นรถเลยไปกูให้จานไปนำ มึงส่งคือสิบ่แล้วง่ายดอกกินข้าว
อิ่มแล้วครับ
ฮะ
อิ่มแล้วครับ
อะไรกันนะ
อิ่มแล้วครับ
กินให้อิ่มกินให้อิ่ม
บ่เปลี่ยนกับไอ้ผมอิ่มแล้วครับ
ฮะ อ่ะไป
ครับ
อืมเบิดเนื้อเบิดโตกูเด้อกูมีเท่าไรกูให้มึงเท่านั้น ฟาบฟาบ กูมีอยู่แค่นี้ หนึ่งร้อยบาท
ครับผม
น้ำใจนะ
ครับ
โอเค ไปเดินทาง
ศรีวลีศรีวลีสารคามตรงทางออกไปบร
ใช่ บัตรมึงให้ไอ้ทายไปแล้วเนาะเออ ครับชีวิตคนเฮาครับ จากมาได้ไสพาขวัญลูกรีบเข้าบ้านแล้วฝนมันตก แต่ก็ยังน้อยก็ได้กินน้ำกินข้าวกับผมแหละครับ รถข้างในไอ้เพิ่นมีของ เพิ่นของอุปกรณ์เอามึงนั่งในนี่
โทรหาหน้า
เออเดี๋ยวโทรให้เอาเบอร์ใดเบอร์หน้ามึง
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
อืม ศูนย์
สี่ห้าสาม
นี่มึงยังไม่ได้โทรหาเราเลยบ่นี่
ครับ
ตั้งแต่เช้านี่นะ
ผมไม่มีโทรศัพท์ครับ
อ่าศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ สี่ สี่ห้า
อ่า
สาม
อ่า
สี่
อืม
แปด
อืม
หนึ่งหนึ่ง
อืม
ครับ นาทีวิ่งครับ เก่งครับ
เอา พอสวนสัตว์อุบลอยู่
ครับผม
เอา แล้วเป็นน่ะที่เราเล่นใกล้ก็มันบ่
แม่ครับหน้าผมครับ
เอากูกับ
นาทีวิ่ง
กูกับสนิทกันเขาเล่าเลย
ครับผม หน้าผมทีวิ่งครับ
เออมึงเข้าไปหาเราโรสันไป มึงไม่ต้องโทษหรอกเราอยู่
ว่าโทรให้มาหาผมอยู่ได้บ่ครับผม
เออ
<laughs> ผมประกาศบอก อย่าเจ้าที่เขา
เอามึงคุยเอา
ผมประกาศ
ฮะมึงก็คุยคุยกับเราสิล่ะ
ผมประกาศเว้ย
เอาปากกล้าคุยก็ต้องโทษไปมึงสิไปไสก็ไปไป
ครับครับ
เออกูเงืดมึงคือกันแหละแต่มึงเงืดตั้งแต่เที่ยงล่ะไปขึ้นรถไป เฮ็ดหยังก็เฮ็ด กูต่อสายให้ยังบ่กล้าเว้าจักแนวเด้ชีวิตมึงไปขึ้นรถ ของเพิ่นหลายเออ จักมาจังได๋ กูก็เงืด มึงอย่าไปหาเฮ็ดทั่วทีบนะอย่าไปสร้างปัญหาให้สังคมนะ
ครับ ครับ
กูถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานแล้วนะ
ครับ
มึงได้กินข้าวกินน้ำกูแล้วนะกูถือว่ากูมีน้ำใจแล้วนะเข้าใจว่าเฮ็ดโตดี
ครับ ครับ
มึงเฮ็ดโตลึกลับมากนะตอนนี้เข้าใจว่า
ครับ
กูบ่ฮู้ว่ามึงเฮ็ดหยังมาไปลูกเข้าร่มไป ไปขึ้นรถเลย พี่ขอบคุณหลายๆนะครับฝากส่งมันลงของบขสครับอ่าไปเดี๋ยวไอ้เพิ่นไปส่งมึงลงของบขส เออกูต่อสายให้แล้วมึงยังบ่กล้าคุยกับกูจักสิวางไหนล่ะ อ่าครับ อืม โอเคครับ ไอ้ครับขอบคุณหลายครับครับ ได้ได้ครับไอ้ขอบคุณหลาย ครับจำได้ครับพี่ครับขอบคุณหลายอันนี้นะครับมันเฮ็ดโตลึกลับบางนี่จากแนวใดของมันสิต่อสายให้กับบ่ว่าผมเขามากับบ่ฮะบ่ติดต่อเขาแต่สิมาหาเขา ผมก็ปวดหัว คือคุยกันตั้งแต่เที่ยงแล้ว ก็มึนตั้งแต่เที่ยงผมก็เลยมาถ่ายคลิปเก็บไว้ครับแต่เอาให้เขาให้น้ำมันซะ เอาตามนี้แหละครับผมก็ซอยเรือได้เท่านี้แหละครับ พอดีอ้ายเพิ่นมาพอดีก็ถือโอกาสฝากเพิ่นไปลงบขส เดี๋ยวมันคงสิหาทางกลับ ขอนแก่นได้ดอกค่ารถบ่หันก็น่าจะพ่อไปฮอดขอนแก่นอยู่ดอกครับ อ่า นะครับโอเคครับเป็นกำลังใจทุกท่านครับสวัสดีครับ